Hey, hey, hey! Lord!
ไปวัดบางนานอกอะค่ะ
เอ๊ะกำลังจะมอเตอร์ไซค์
ตอนนี้กำลังจะข้ามเรือนะคะ ไปที่ตลาดน้ำบางน้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนไปสูดโอโซนนะคะ ที่คุ้งบางกะเจ้านะคะ เริ่มต้นการเดินทางนะคะ โบก็ขึ้น bts ที่อนุสาวรีย์นะคะ แล้วก็มาลงที่สถานีบางนานะคะ เดินออกทางออกสองนะคะ เพื่อมาต่อคุณลุงวินมอเตอร์ไซค์นะคะ บอกให้มาที่วัดบางนานอกนะคะ ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง จากนั้นก็นั่งเรือข้ามฟากมาที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนอกนะคะ ค่าเรือก็แค่คนละห้าบาทเท่านั้นนะคะ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไป ปั่นเช่าจักรยานนะคะ
มาอีกแล้วครับตั้มโบอีกแล้ว <laughs> หลังจากหายกันไปจากเขาล้อมหมวก
ใช่ตามโบ อ่า
มันสูง
เรามาเช่า ลุงจวบทำไมเราถึงมาเช่าลุงจวบเพราะว่าเราจะได้กินน้ำมะพร้าวฟรีนะคะนี้ลุงจวบ
น้ำมะพร้าวไม่มีนะ
เอาหมด
บอกแล้ว
ไม่เป็นไร
น้ำมันมันไม่ใช่หมดตอนนี้มะพร้าวมันแพง
อ๋อ
เอามะพร้าวแพง
เราก็เอามาเรา
มะพร้าวแพงนะคะ
เราสู้ไม่ไหว
โอเค
อ่าไม่มา
แต่เราจะมีน้ำที่ที่สั่งให้
โอเคไป
โบกับพี่ตั้มนะคะก็เช่าจักรยานกันที่นี่เลยนะคะ
มา
ที่วัดบางน้ำผึ้งนอกนะคะ ค่าเช่าก็วันละ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ จริงๆแอบเสียดายเพราะว่าอยากกินน้ำมะพร้าวคุณลุงมากเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะช่วงนี้มะพร้าวแพงเราก็เข้าใจนะคะ
ผ่านไปนะคะ จุดแรกนะคะเราก็จะมาไหว้พระที่ วัดบางน้ำผึ้งนอกนะคะ นี่เป็นพระอุโบสถสีขาว ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนคะพี่ตั้ม
ตลาดบางน้ำผึ้งฮะ
ใช่ซึ่งเราก็ยังไม่ถึงบางกะเจ้าด้วยค่ะ เรามาแวะตลาด
เราเก็บเราเก็บวันนี้วันดี
เรามาแวะตลาดบางน้ำผึ้งก่อน วันนี้วันอาทิตย์ก็จะคนเยอะแล้วก็คนเยอะมาก มีสตูซี่ด้วยนะ
โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำยังไงจะคว้ามา โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามา
หลังจากที่ปั่นกันมาสักพักแล้วก็แวะโน่นแวะนี่มาระหว่างทางนะคะโบกับพี่แต้มก็มาถึงสวนศรีนครเขื่อนขันธ์แล้วนะคะ ที่ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นปอดของกรุงเทพที่นี่นะคะเป็นทั้งสวนสาธารณะแล้วก็สวนพฤกษชาติด้วยนะคะ เป็นป่ากลางเมืองที่ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่เลยนะคะ ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นปอดของกทมนั่นเอง ที่นี่ก็เขียวแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ปั่นจักรยานในสวนเสร็จนะคะ เราก็จะไปตามรอยพี่จองกับคัลแลนกันนะคะ โดยที่เราจะไปพายคายักนะคะ ที่บ้านกลางสวนนะคะ จริงๆให้ปักหมุดไปที่บ้านเลยนะคะ มันจะมีถนนหลักนะคะ แต่ว่าเรามาผิดนะคะ เรามาทางลัดมันก็เลยจะลัดเลาะมาไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้ามาแล้วก็ใส่ชูชีพแล้วก็บอกเขาว่าเรามาพายคายักนะคะ
โบยังไม่ได้พายเลยนะคะ บรรยากาศแบบโคตรดีอ่ะทุกคนอยากให้มามากๆเลยอ่ะ เท่าไหร่เนี่ยสองคน
สองคนสองร้อยบาทหัวละหนึ่งร้อยบา
โอ้
ทถูกมาก
โคตรถูกเลยแล้วแบบทางแบบโคตรดีอ่ะ
เออ กับการได้ออกกำลังกาย
ดูดิ
ชมธรรมชาติ
อยากจะบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ซึ่งระหว่างทางที่พายเรือคายักเนี่ย เราก็จะได้ชมอุโมงค์ยักษ์ของต้นจาก แล้วก็วิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ ริมคลองบางกะเจ้านะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เขาเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ ที่โบชอบมากๆเลย คือเขาจะห้ามเรือที่มีเครื่องยนต์อะวิ่งเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดมลพิษนะระยะทางไปกลับนะคะ ก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ หรือว่าใครอ่ะจะพายไปไกลกว่านั้นก็ได้นะ เพราะว่าเขาไม่จำกัดเวลานะทุกคน โบกับพี่ตามาก็พายกันไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆว่ากะจะไปถึงตลาดนะ แต่ว่ามันไกลมากเลย แล้วมันก็เย็นมากแล้วด้วย เราก็เลยพายกลับนะคะ สองข้างทางก็จะมีต้นไม้นะคะ เขียวๆแบบนี้เลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ เพราะว่าอากาศดีมาก และที่สำคัญนะคะ ก็ถูกมากๆด้วยนะคะ เพียงแค่คนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นทุกคน สำหรับวันหยุดนะคะ ใครไม่มีแพลนไปไหนนะคะโบก็แนะนำนะคะว่าให้มาที่นี่เลยนะคะ มาพายคายักนะคะ ที่บ้านกลางสวนนะคะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางกลับนะคะ แล้วก็จักรยานไปคืนคุณลุงนะคะ แล้วก็ข้ามเรือกลับนะคะ บรรยากาศยามเย็นก็แบบสวยมากๆเลย สำหรับวันนี้โบก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ รอบหน้าเราจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย